ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงคิดว่าการเป็นแม่นั้นสบาย จิ๊ดคิดว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจิ๊ดนะ เพราะว่าเขาไม่เห็น เขาคนนั้นคงไม่เคยอยู่กับเด็กเล็กตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่เคยกินข้าวแบบเย็นๆ ถัดไปอีกมื้อนึงเพิ่งได้กินมื้อเช้า เพราะว่าเด็กเล็กไม่หยุดร้องไห้ และไม่เคยต้องตื่นมาตอนตีสองในตอนที่ลูกไม่สบาย และต้องมานั่งเช็ดอ้วกคนเราก็แปลกชอบดูถูกในสิ่งที่ไม่เคยมองเห็น หรืออาจจะเป็นค่านิยมฝังลึกของคนไทยที่ชอบคิดว่าผู้หญิงต้องอยู่บ้านทำงานบ้านทำความสะอาดบ้าน แต่ไม่เคยมีใครพูดถึงว่าแม่คนหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่น วางแผนรายจ่ายให้เงินไม่รั่วไหล แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพในวันที่โลกแม่งหมุนโคตรเร็วอะแล้วไหนจะยังต้องจัดการอารมณ์ตัวเองในวันที่ตัวเองแม่งโคตรพังมากๆ และอาจจะเพราะบางคนลืม คนที่พูดแบบนี้บางทีอาจจะมีแม่คอยช่วยเหลือหนุนหลังหรือ support อยู่ก็ได้ เลยทำให้ชีวิตเขาคนนั้นมันง่ายขึ้น แต่อย่าลืมว่าความง่ายของใครบางคนย่อมมีใครหนุนหลังอยู่เสมอ และความเงียบนั้นทำให้หลายคนเข้าใจผิดไปแล้วว่าแม่นั้นสบาย การออกมาพูดแบบที่จี๊ดพูดอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่เพื่อการบ่น ไม่ใช่เพื่อการเรียกร้องอะไร แล้วก็ไม่ได้จะมาบอกว่าตัวเองดีแค่ไหน แต่แค่จะบอกว่าความเป็นแม่ มันไม่มีคำว่าสบายเลยนะ ถ้าใครที่เป็นแม่อยู่บางทีจะเหนื่อยบ้างก็ไม่เป็นไร ทุกคนที่ทำหน้าที่อยู่แม่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ยังมีคนนี้อีกหนึ่งคนที่รู้และเห็นว่ามันเป็นยังไง ว่ามันเหนื่อยขนาดไหน แม่ๆทุกคนเก่งมากๆแล้ว